จากนั้นผ่านไป หก ปี หมายถึงชีวิตพวกกูเนี่ย <laughs> ผ่านไป หก ปี เรื่องของ One Punch Man มันก็เดินต่อเสียที โดยหลังจากที่ตะขาบอาวุโสโดนไซตามะต่อยตัวแตก ทุกคนก็คิดว่าคนทำอ่ะเป็นคิงเช่นเดิม แต่จะยังไงก็ช่าง ตอนนี้ยังพอมีเวลาประธานสมาคมมนุษย์ประหลาดได้พากาโร่ไป และบอกว่าพวกข้าให้เวลาพวกแกฮีโร่สามวัน จากนั้นพวกมันจะบุกครั้งใหญ่ สมาคมฮีโร่จึงต้องประชุมกันวุ่นว่าหลังจากนี้จะเอายังไง ด้านกาโร่ตอนนี้สมาคมฮีโร่ประเมินให้เป็นมนุษย์ประหลาดที่เป็นภัยพิบัติระดับมังกรเรียบร้อยแล้ว และก่อนถึงวันเวลาที่พวกสมาคมมนุษย์ประหลาดกำหนดทางสมาพันธ์ฮีโร่พยายามจะหาที่ซ่อนของสมาพันธ์มนุษย์ประหลาดให้เจอหวยลงมาตกที่จักรพรรดิเด็กที่ส่งเครื่องจักรลงไปในรูที่ตะขาบอาวุโสมันคลานออกมา แต่รูเนี่ยมันใหญ่มาก ช่วงเวลาสามวันนี้จะหาฐานพวกมนุษย์ประหลาดเจอไหมก็ไม่รู้ ส่วนสสที่ลูกมันโดนจับตัวไป ไอ้นี่ก็เร่งจัง แล้วจะด่าว่าสมาคมฮีโร่แม่งไร้ประโยชน์มัวแต่ดูท่าทีอยู่นั่นแหละ มันเลยตั้งกลุ่มเฉพาะกิจออกมา โดยคนกลุ่มนี้ใส่ชุดสูทพิเศษที่ได้มาจากตลาดมืด สูทเนี้ยใส่ปุ๊บผู้ใส่จะมีความสามารถเพิ่มขึ้น ยิ่งกว่าฮีโร่ชั้นดาเสียอีกสสมันเลยส่งกลุ่มเฉพาะกิจนี้ลงไปยังเขตซีเพื่อไปตามหารังของมนุษย์ประหลาดและพาตัวลูกมันออกมา คือทุกคนเขารู้กันแล้วล่ะว่าเขตซีเนี่ยคือรังลับของพวกมนุษย์ประหลาด แต่ยังไม่รู้ว่าทางเข้าอยู่ตรงไหน จะบุ่มบ่ามเข้าไปคงไม่ได้ เพราะก่อนหน้านี้อัศวินจักรกลบุกเดี่ยวเข้าไปในเมืองซีคนเดียว และก็ได้ขาดการติดต่อไป จนพูดได้เลยว่าอัศวินจักรกลเสร็จพวกมันไปแล้ว ส่วนทัตสึมากินั้นก็ได้เสนอว่าหากรู้ว่าแหล่งกบดานของมันอยู่ที่เมืองซีงั้นถล่มแม่งเลยดิจบๆไป ยังไงเขตนั้นก็เป็นเขตร้างอยู่แล้วทว่าคนของสมาพันธ์เนี่ยก็บอกว่าทำไม่ได้ มันมีตัวประกันครับทั้งนี้ภารกิจตามหาแหล่งกบดานที่จักรพรรดิเด็กกำลังทำเนี่ยมันไม่คืบหน้าไปไหนเลยจักรพรรดิเด็กเลยทำการไล่พนักงานของสมาคมฮีโร่ออกไป แล้วบอกว่าอย่ามาจ้องได้ไหมมันเสียสมาธิพอได้ยินแบบนั้นคนของสมาคมมันก็ออกไปจักรพรรดิเด็กจึงทำการรีบไปต่อไปหาเมทัลไนท์แล้วบอกว่าเมทัลไนท์รู้นะครับว่าคุณแอบดูอยู่ถ้าเป็นคุณแล้วก็ป่านนี้คุณน่าจะรู้นานแล้วนะครับว่าแหล่งกบดานพวกมันอยู่ที่ไหนซึ่งเมทัลไนท์ก็บอกว่าหากฉันไม่บอกพวกนายตัวประกันก็ตายแต่หากฉันบอกพวกนายทางพวกนายและตัวประกันก็ตายทางเลือกมันมีแค่หนึ่งในสองนี้แต่จักรพรรดิเด็กก็บอกว่าไม่ครับมันยังมีอีกทางหนึ่งนั่นคือคุณร่วมบุกกับพวกเราด้วยไงครับมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างหุ่นหลักของคุณครับคุณไปเจออะไรมาหากโดนโจมตีจนพังแล้วก็คุณบอกพวกเราหน่อยสิครับไว้ผู้ที่โจมตีคุณน่ะเป็นใครมันมีความสามารถยังไงซึ่งผู้คุมเมทัลไนท์ก็บอกว่าเจ้านั่นคือโอโรจิมันโจมตีแค่ครั้งเดียวทางโล่และอุปกรณ์ระเบิดตัวเองก็พังยับจำไว้นะจักรพรรดิเด็กสมาพันธ์มนุษย์ประหลาดไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกลัวมันยังมีภัยร้ายอีกมากที่จับจ้องโลกนี้อยู่หากเราอ่อนแอเมื่อไรพวกมันจะเข้ายึดครองทันทีจงอย่าเชื่อใจคนรอบข้างและซ่องสุมกำลังของตัวเองไว้จนกว่าจะถึงวันนั้นดูแลตัวเองดีๆล่ะพูดจบไปเท่าไหนก็ขาดกันติดต่อไป ทำให้จักรพรรดิเด็กเซ็งมาก ส่วนอีกด้านหนึ่งด้านปุริปุริพรีเซนเนอร์ที่เคยแหกคุกออกมาช่วยเหลือผู้คนที่อยู่ด้านนอกคุก แต่กลับหารู้ไม่ว่าภายในคุกนั้นโดนพวกมนุษย์ประหลาดบุกโจมตี จนนักโทษหลายคนภายในคุกกลายเป็นมนุษย์ประหลาดและแหกคุกไปด้านผู้คุมจึงขอร้องปุริปุริพรีเซนเนอร์ว่า ตอนอยู่ด้านนอกคุก แกเป็นฮีโร่ใช่ไหม ดังนั้นช่วยไปล้างแค้นให้พวกเราด้วย ซึ่งปุริปุริพรีเซนเนอร์ก็บอกว่าแน่นอน จากนั้นก็เดินทางออกจากคุกไป พร้อมกับเสื้อที่รุ่นน้องในคุกถักให้ ความใจสู้เนี่ยมันเลยเพิ่มขึ้นเต็มเลย จากนั้นก็ตัดมาได้ฟูบุกิบ้าง ตอนนี้กลุ่มฟูบุกิแทบจะล่มแล้ว สมาชิกในกลุ่มโดนจัดการกันเพียบเลย ครึ่งหนึ่งก็เป็นเพราะพี่ <laughs> ดังนั้นวันนี้ฟูบุกิจึงมาประชุมที่บ้านของไซตามะ เพราะเป็นฐานทัพสาขาสองแต่พอเปิดประตูไปก็พบว่าทำไมคนมันเพิ่มวะ คราวนี้มีซิลเวอร์แฟงกับตะลุงที่ไหนไม่รู้อยู่ด้วย ส่วนดาร์ไซตามะกำลังเล่นเกมกับคิงอย่างเมามันซิลเวอร์แฟงปวดหลังฝังเข็ม เจนอตกำลังซ่อมตัวเอง <laughs> ฟูบุกิก็เลยด่าเลยไซตามะทำไมนายไม่รู้ร้อนรู้หนาวไซตามะที่เพิ่งเล่นเกมเสร็จหมาดๆเลยพูดว่า เอ้ามาทำไมที่เนี่ย ก็ไม่เห็นแม่งจะมีอะไรแตกต่างจากเดิมเลยเนอะคิง คิงเลยบอกว่าให้ผมพูดเองมันก็กระไร แต่คราวนี้มันไม่ธรรมดานะครับฟูบุกิก็เลยบอกว่าใช่ใช่ลุกมาคุยกันเดี๋ยวนี้นะไซตามะรู้ไหมคราวนี้มันไม่ใช่แค่ระดับมนุษย์ประหลาดแล้ว ทางสมาคมอ่ะกำลังตามหาตัวบอสใหญ่ที่เป็นคนชักใยอยู่เบื้องหลังดาซิลเวอร์แฟงก็บอกว่านั่นสินะ การที่เหล่ามนุษย์ประหลาดเคลื่อนไหวอย่างพร้อมเพรียงไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้ แสดงว่ามันต้องมีคนคอยสั่งการอยู่แน่ แถมกาโร่ก็โดนพวกแม่งพาตัวไป แบบนี้โอกาสที่จะสู้กาโร่แบบหนึ่งหนึ่งคงแทบจะไม่เหลือแล้ว และพอไซตามะได้ยินทุกคนพูดกันเรื่องกาโร่ไอ้ท่าทีไม่เดือดเนื้อร้อนใจในตอนแรก มันก็เปลี่ยนเป็นเดือดไซตามะลุกขึ้นสวมชุดแล้วบอกว่าไอ้นักล่าฮีโร่แม่งล่าทุกคนยกเว้นกู มันหยามหน้ากันชัดๆเดี๋ยวขอออกไปตามล่าแม่งหน่อยดิเจนอตเลยถามเลยอาจารย์อาจารย์รู้ที่อยู่ของกาโร่แล้วเหรอครับซึ่งไซตามะบอกว่าไม่รู้เดี๋ยวตามหาเอาจะตันหน้าไม่สักหมัด แล้วก็จะซื้อผักกาดขาวติดมือกลับบ้านมาด้วยบายพูดจบไซตามะก็ออกไปเลยชาวฟูบุกินั่งอึ้งคิดกับตัวเองว่านี่มันเชี่ยอะไรกันวะเนี่ย อุตส่าห์มาหาถึงบ้านทำตัวเป็นตัวตั้งตัวตี จะพูดคุยว่าหลังจากนี้จะเคลื่อนไหวยังไง แต่แม่งกลับเมินกูเฉย เคลื่อนไหวเองไม่สนโลก แม่งเอ้ย และเอาจริงๆไซตามะจะหากาโร่เจอไหม บอกเลยว่ายากเพราะตอนนี้กาโร่ถูกจับขังไว้ในคุกของสมาพันธ์มนุษย์ประหลาด กาโร่เนี่ยเจ็บหนัก ไอ้พวกมนุษย์ประหลาดก็พามารักษา และเขียนจดหมายวางไว้บนโต๊ะบอกกาโร่ที่ฟื้นว่า หากฟื้นแล้วอย่าอาละวาดนะ พวกเราอุตส่าห์รักษานาย พวกฉันเตรียมเสื้อไว้เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนซะแล้วพักผ่อนละและคิดว่ากาโร่มันจะฟังไหมระดับเนี้ยไม่มีฟังอยู่แล้ว กาโร่เปลี่ยนชุดเสร็จก็ทำการพังกรงขังออกมาด้านนอก ก็เลยรู้ตัวว่าร่างกายเนี่ยยังบาดเจ็บหนัก ตอนเนี้ยเจ็บแป๊บเลย แต่หิวว่าอยากหาของกิน ใจของกาโร่ไม่ได้สนใจพวกมนุษย์ประหลาดอยู่แล้ว เขาเลยไม่คิดทำตามคำสั่งพวกมัน แต่พอกาโร่เดินไปตามทางเรื่อยๆ กาโร่ก็พบกับไอ้กลุ่มที่สสจ้างมา โดยมนุษย์ประหลาดจับตัวไว้ และคนที่จับตัวไอ้พวกนี้มาได้แก่จักรกลเทวะ จี ห้า สมาชิกใหม่ของสมาพันธ์มนุษย์ประหลาด ซึ่งในอดีตจากกลเทวะนี้เคยอยู่ในกลุ่ม The Organization แต่ว่าปัจจุบันได้ถูกขับไล่ออกจากกลุ่มมา แต่เรื่องเนี้ยมันยังไม่ลงรายละเอียด เพราะหลังจากนั้นเจ้าหญิงซุปเปอร์ซาดิสก็ได้ใช้แส้ทำการล้างสมองกลุ่มมนุษย์หน่วยพิเศษที่สสส่งมาให้กลายเป็นพรรคพวกมัน และจากนั้นก็เป็นของกาโร่ที่ออกมาคุยกับพวกมนุษย์ประหลาดว่ามนุษย์ประหลาดต้องการอะไรจากตัวกาโร่เจ้ามนุษย์ประหลาดเกโรเกโรมันเลยบอกว่าหลังจากการต่อสู้ครั้งก่อนมนุษย์ประหลาดระดับหัวหน้าหน่วยถูกสังหารไปหลายตนมันก็เลยให้กาโร่ขึ้นเป็นผู้บริหาร และช่วยรวมกองทัพเป็นหนึ่งในการจู่โจมสมาคมฮีโร่เพราะโดยส่วนตัวแล้วเกโรเกโรชอบกาโร่มากเพราะกาโร่มันจิกพวกฮีโร่แบบไม่ปล่อยขณะที่ว่าตัวเองใกล้ตายยังอยากจะลากหัวพวกฮีโร่ไปสักคนสองคนเกโรเกโรมันหาคนที่มีใจสู้แบบนี้มานานแล้วทางนี้กาโร่ก็ฟังแต่ไม่ได้พูดอะไรจนเกโรเกโรพูดขึ้นมาว่าก็ถึงฉันจะพูดแบบนี้ก็เถอะนะแต่ท่านโอโรจิได้บอกว่าการจะให้นายเป็นผู้บริหารมันมีเงื่อนไขนั่นคือนายต้องไปเอาหัวฮีโร่มาหนึ่งคนใครก็ได้ได้กาโร่พอได้ยินก็ไม่อยากจะบอกนะหัวฮีโร่งั้นเหรอก็ซิลแฟงไงแต่อีน้องเหงียนที่พากาโร่มาฐานมันได้พูดว่าน่าเสียดายหน่อยนะมีข่าวร้ายจะแจ้งพวกซิลแฟงอ่ะยังไม่ตายซึ่งพอกาโร่นี่แบบนั้นกาโร่ก็สะดุดกึกเลยจึงได้ขึ้นไปบนพื้นดินอีกครั้งเพื่อจะไปล่าหัวฮีโร่แต่เกโรเกโรยังไม่ไว้ใจเลยสั่งให้ลูกน้องมาสองคนสะกดรอยตามกาโร่ไปทางนี้นอกจากกาโร่แล้วที่ใต้ดินนี้ยังมีฮีโร่อีกคนหนึ่งที่ถูกชักชวนให้มาเป็นมนุษย์ประหลาดและคนคนนั้นก็คือโซนิกซึ่งตอนนี้ครี่แตก <laughs> ประกินเซลล์มนุษย์ประหลาดเข้าไปแต่โซนิกก็คิดว่าคุ้มนะเพราะรู้สึกได้ถึงพลังใหม่บัดเนี้ยร่างกายเขารู้สึกเบาขึ้นกล้ามเนื้อเปลี่ยนแปลงชัดเลยนี่น่ะเหรอพลังของมนุษย์ประหลาดซึ่งเอาจริงๆต้องบอกว่าที่กล้ามเนื้อโซนิกเปลี่ยนรวมไปถึงรู้สึกว่าตัวเบาขึ้นเป็นเพราะเขาคลี่แตกน้ำหนักเลยหายไปสองโลแล้วก็ยังเป็นมนุษย์เหมือนเดิมไม่ได้เป็นมนุษย์ประหลาดเลยทั้งที่กินเซลล์มนุษย์ประหลาดไปแล้วเพราะโซนิกแม่งเอาเซลล์ไปปรุง <laughs> ไปทำให้สุกไงเลยจะเรียกว่าโซนิกเป็นเพียงคนเดียวที่กินเซลล์มนุษย์ประหลาดเข้าไปและไม่กลายเป็นมนุษย์ประหลาดก็ว่าได้เนี่ยแหละนะผลของการปรุงสุกก่อนกินจากนั้นก็จบตอนที่หนึ่งนะครับบอกเลยว่าถึงจะเป็น One Punch Man แต่ตอนหนึ่งเนี่ยโดนด่าเยอะมากเพราะอนิเมะมันคุยทั้งเรื่องแถมขยับแต่ปากตอนแรกที่ฉายก็เลยเริ่มจะมีประเด็นแล้วนะครับแต่ก็เข้าใจได้ เจ ซี Staff อ่ะค่ายนี้ก็แย่ลงแย่ลงทุกวันเรื่องที่ดีก็มีเรื่องที่แย่ก็เยอะเอาแน่เอานอนไปได้นะครับแต่ที่แน่คือคนดูบ่นกระจายต่างประเทศนี่เริ่มแล้วเอาเป็นว่าจะเป็นไงต่อไปไว้รอดูกันใหม่ตอนสองนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับบ๊ายบาย